และ Minecraft ในวันนี้ ผมก็จะพามาดู 40 ม็อบสุดเจ๋ง ที่โมแจงเนี่ยควรเพิ่มเข้ามาในเกม Minecraft นั่นเองฮะ ซึ่งมันจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยสำหรับตัวแรกเลยเนี่ย นั่นก็คือ Screecher นั่นเองครับ ซึ่งไอ้เจ้าม็อบตัวนี้เนี่ย มันก็อยู่ใน biome Deep Dark นั่นเอง เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห โดดไปนู่นเลยครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเรียกว่าแมลงหรือเปล่า หน้าตาคล้ายๆแมลงนะครับ แต่ว่านี่มันจะมีดวงตาเรืองแสงเนี่ยค่อนข้างเด่นเลยครับ และถ้าเราฆ่ามันได้นะฮะ เราก็จะได้ของใหม่ด้วย โอเคเดี๋ยวมาลองฆ่าดีกว่าเจ้านี้ครับ โอ้ยใจเย็นนะใจเย็น โอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม เดี๋ยวมันจะมารุมเราเนี่ย โอ้เช็ดน่ากลัว อุ้ยคุณผู้ชม นี่ครับ มันจะมีคลื่น sonic boom ของมันนะครับ ซึ่งถ้าเราโดนเข้าไปเนี่ย โอ้โห เจ็บเลยคุณผู้ชมเฮ้อใจเย็นครับใจเย็น อุ้ยมันเสก Warden ขึ้นมาด้วยอ่ะ แย่เลยครับ เอาเป็นว่าขอฆ่ามันในครีเอทีฟแล้วกันนะ โอเคครับ ต่อไปนี่ มันจะได้ item มาใช่ไหม ซึ่ง item อันนี้เนี่ย มันสามารถที่เอามา craft ได้นั่นเองครับนี่ จะเป็น 3 บล็อกนี้เลย และเราก็จะได้เป็น Sculk Boomer นะฮะ ซึ่งถามว่ามันทำอะไรได้ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาทดสอบให้ดูดีกว่าครับ วาง hut ไว้เยอะๆเลยนะฮะ เราจะวาง Boomer เนี่ยไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ Sculk sensor ด้านบนครับ ทีนี้เนี่ยมันจะตรวจจับเสียงนั่นเอง และทีนี้ครับ เอาล่ะเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับนี่มันก็จะปล่อยคลื่นพลังใช่ไหมซึ่งพอโดนเข้าไปเนี่ยซอมบี้ก็ตายเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเราติดตั้งไว้เยอะๆเนี่ยอาจจะฆ่าซอมบี้ได้หมดเลยก็ได้นะ และพูดถึงสิ่งที่ปกป้องหมู่บ้านเนี่ย มันก็ต้องตัวต่อไปนี้เลยครับ นั่นก็คือ Furnace Golem นั่นเองครับผมนี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งถามว่าถ้าเจอศัตรูเนี่ย มันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ บอกเลยว่าพลังเนี่ยสุดยอดมากเลยคุณผู้ชมนี่เวลาที่มันตบใช่ไหมครับหมอมันก็จะติดไฟนั่นเอง ดูดิโอ้โหนะหน้านี่คือไหม้ไปแล้วนะ คือแบบโหดจะจัดนะคุณผู้ชม ไม่ว่าม็อบตัวไหนมาเนี่ย มันก็จะเจอกับไฟพิโรธนั่นเองครับ นี่ปกป้องหมู่บ้านได้อยู่หมัดเลย ผมเริ่มรำคาญอันนี้แหละ <laughs> ทุบทิ้งก่อนละกันนะครับโหมันจะมีตัวอะไรเนี่ยที่เอามาลงวะตบติดไฟขนาดนี้นะครับ คือ Iron Golem ตามปกติมันก็โกงอยู่แล้วอ่ะ อันนี้คือแบบขั้นอัปเกรดเลยฮะ และตัวอย่างต่อไปเนี่ย มันก็จะทำให้การลงเหมืองของเราสนุกขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเจอมันใช่ไหม เราสามารถที่จะแลกของกับมันได้นั่นเอง อารมณ์เหมือนแบบเราเจอไอ้ลุงกับลาม้ามาแลกของอ่ะ แต่นี้เนี่ยจะเป็นกอบบินแลกของอยู่ใต้ดินนั่นเองครับ ของค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะ อย่างอันนี้เนี่ยเราขุดได้เหล็กธรรมดานะครับ แต่มาแลกเป็นแบบเหล็กที่เผาแล้ว2อันน่ะ โอ้โห โคตรคุ้มผมบอกเลย ดูดิ และยังไม่พอนะครับ ถ้าเราไปที่ Nether เนี่ย เราก็จะเจอเป็นไอ้เจ้าตัวนี้แทนนะครับ นี่มีไฟติดด้วยนะฮะ ไหนดูซิแลกของอะไร ก็จะเป็นของที่แบบจะหาได้จาก Nether นะฮะ ขุด netherrack เพื่อแลกเป็น emerald อย่างนั้นเหรอ ไหนดูข้อเสนออื่นดิวิโหมีเอาก่อนเนี่ย เป็น protection 5ว่ะ โอ้โห ไม่ต้อง enchant แล้วมั้ง มาหาตัวนี้ดีกว่าครับ บอกเลยว่าโคตรเจ๋ง และตัวอย่างต่อไปเลยก็คือเจ้าหมีกริซลี่นั่นเองครับซึ่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างน่ารักเลยนะฮะคือแบบถ้าเราปาไปให้มันกินเนี่ยมันก็จะหม่ำแบบนี้เลยเป็นไง <laughs> น่ารักสุดๆเลยฮะซึ่งเหมือนแบบมันจะเชื่องให้เราด้วยนะแต่ว่าคุณผู้ชมอยากเห็นอะไรไหมระหว่างหมีกริซลี่ปะทะผึ้งนะครับวิธีง่ายๆเลยเราจะต้องให้น้องหมีเนี่ยขโมยน้ำผึ้งนั่นเองครับเอาตัวนี้ไปแล้วอ่ะเอาตัวนี้แล้วกันไหนดูดินี่มันจะขโมยกินน้ำผึ้งนะครับพอมันหม่ำเท่านั้นแหละไอ้พวกผึ้งเนี่ยมันก็จะมาโจมตีนั่นเองครับเป็นการต่อสู้ระหว่างหมีและผึ้งอะไรวะเนี่ยดูปากมันดิคุณผู้ชม <laughs> กำลังเลอะอยู่เลยครับและตัวต่อไปก็คือ Sunbird นั่นเองครับนี่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆฟีนิกซ์อะไรอย่างนี้เลยนะซึ่งไอ้เจ้าม็อบตัวนี้เนี่ยเราจะเจอได้แบบบนจุดสูงสุดของภูเขานะครับและรางวัลที่เราไปถึงได้นั้นก็คือเราจะได้เอฟเฟกต์นั่นเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไปไกลแล้วครับแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ถ้าเรามาใกล้ใช่ไหมมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่มีชื่อว่า Sunbird Blessing นะครับซึ่งไอ้เจ้านี่เนี่ยมันจะทำให้เราตกมาแบบเบาหวิวนั่นเองครับนี่เป็นไงอยู่บนท้องฟ้านะครับแบบชิวๆแต่ว่าต้องระวังดีๆนะมันอยู่ประมาณแบบ30วิอะไรเงี้ยก็น่าจะตกถึงพื้นพอดีเลยฮะนับว่าเป็นรางวัลนะครับที่แบบเราได้เจอนกที่อยู่สูงที่สุดแต่ว่าถ้าเรารับเอฟเฟกต์มาแล้วเนี่ยอย่าไปยิงมันเชียวนะครับไม่งั้นเอฟเฟกต์เนี่ยมันได้หายไปแน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมลองยิงให้ดูฟืบโดนหรือเปล่านี่อ่ะพอยิงไปนะครับคือถ้าผมไม่ได้เป็นครีเอทีฟเนี่ยผมคงตกไปแล้วฮะ และสำหรับอย่างต่อไปเนี่ยมันจะเป็นบอสใหม่ใน Nether นั่นเองครับมันก็คือสิ่งที่อยู่ด้านหลังผมตรงนั้นนั่นเองการที่เราจะตามหาสถานที่แห่งนี้ได้เนี่ยเราจะต้องหาเป็นแบบคล้ายๆ Eye of Ender คุณผู้ชมนี่มันก็จะนำทางมาที่นี่นะฮะแต่ว่านี้เนี่ยจะเป็นแบบลูกไฟนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราลองมาสู้กันดูดีกว่าโอ้โหทำไมเวทีมาดูอลังการจังครับเนี่ยเฮ้ยดูดิแท้จัดและตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับไหนลองดูดิฮัลโหลมาหาเราหน่อยสินี่จะเป็นโกเลมแห่งไฟนะครับอุ้ยยิงมาแล้วคุณผู้ชมอุ้ยใจเย็นใจเย็นไหนขอลองตบหน่อย <laughs> เข้าหรือเปล่านะครับปุ๊บนี่โอ้โหรู้สึกถึงความถึกเลยฮะก็คือมันเป็นบอสแหละใช่ไหมล่ะแต่อยากลองสู้ดูสักตั้งว่ะมาปุ๊บเราจะฆ่ามันให้ได้ครับและดูของดีกว่าว่ามันจะ drop อะไรให้เราเฮ้ยจ้าโอ้โหทุบใหญ่เลยทุบดีนี่คือแบบหน้าจอสะเทือนเลยฮะเอ้ยก็เกินไปหรือเปล่า อุ้ยคุณผู้ชมมันจะทุบแรงเกินไปแล้วแต่ว่าใกล้แล้วครับใกล้ถึงจุดสุดยอดแล้วและก็เรียบร้อยนะครับฆ่าไปแล้ว drop มาหรือเปล่าเนี่ยขอของหน่อยขอของหน่อยอุ้ยนี่ไงได้มาเป็นค้อนนะครับไหนเราหยิบมาดูดิ Infernal Force เรามาตามหาลูกกระจอกมันดีกว่าไอพวก piglin นะครับไหนดูซิทำอะไรได้นี่โหทุบปุ๊บแบบสั่นสะเทือนเลยฮะก็น่าจะเป็นเอฟเฟกต์เมื่อกี้แหละที่มันทำใส่เรานะครับทุบไป ตายครับผมสะเทือนแล้วก็ตายเลยโคตรโหดและพูดถึงม็อบใหม่ที่อันตรายเนี่ยใน jungle มันก็มีเหมือนกันนะครับนั่นก็คือกอริลลานั่นเองคุณผู้ชมแต่ว่าจริงๆหน้าตามันก็ดูแบบน่ารักดีเหมือนกันนะฮะแล้วเวลาที่มันเจอเราล่ะนี่ก็แบบเป็นมิตรอ่ะคุณผู้ชมน่าจะรู้นะครับว่ากอริลลาเนี่ยมันชอบกล้วยใช่ไหมดูดิโอ้โหทุบอกแล้วก็เดินตามไปเชียวนะฮะเดี๋ยวเรามาให้อาหารกันดีกว่าปึ๊บเราก็จะโยนให้มัน2ตัวเลยครับและเกิดอะไรขึ้นนี่ไงเราทำให้มันรักกันได้นะฮะโดยการกดคลิกขวาเงี้ยและทีนี้เนี่ยมันจะช่วยปกป้องเราหรือเปล่า ลองดูกันดีกว่าครับนี่เสกฮัทมานะครับเอ้ยเพื่อนช่วยเราหน่อยดิเอ้าให้กล้วยแล้วนะนี่ตัวนี้มาแล้วเอาละครับเพื่อนมาช่วยเราจริงด้วยนี่เป็นไงต่อยเลยครับโคตรเจ๋ง และเราสามารถทำให้ไรโนเนี่ยมาช่วยปกป้องเราได้นะครับโดยการให้มันกินข้าวนั่นเองอ่ะเดี๋ยวลองดูดีกว่าครับฟืบอ่ะเติมให้มันกินนะฮะได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะช่วยปกป้องเราหน่อยสินี่ครับพามาหา pillager โอ้โหตรงนี้กำลังเดือดเลยเร็วปะลุยกันดีกว่าฟืบเนี่ยตรงเนี้ยมาช่วยเราหน่อยสิได้ไหมจริงๆไม่ต้องให้วีมันก็ช่วยอยู่แล้วครับตอนนี้คือแบบกำลังตะลุมบอลเลยอะไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเกลียดกันนะครับแล้วถ้ามันปะทะ Ravager ล่ะจะไหวหรือเปล่านี่วางมาเลยครับ Rhino ปะทะ Ravager นี่ขวิดกันไปมาครับโอ้โหโคตรเดือดดูดิคุณผู้ชมมันจัดเลยฮะใครจะชนะครับเนี่ยแต่ตอนนี้คือโดนลุมนะโอ้เรียบร้อยตายไปแล้ว และม็อบตัวต่อไปก็คือ Tarantula Hawk ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนมันจะเป็นแมลงขนาดใหญ่นะครับและศัตรูของมันก็คือ spider นั่นเองอ่ะคุณผู้ชมลองดูนะเวลาที่มันเจอเนี่ยโอ้โหมันก็จะจ้วงเลยนะครับแล้วทีนี้อุ้ยมันลากไปด้วยคุณผู้ชมโอ้อะไรวะเนี่ยลากมานะครับแล้วก็ฝังมันลงดินโอ้โหจะเกลียดอะไรขนาดนั้นครับเนี่ยและคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเราสามารถทำให้มันเชื่องได้นะครับโดยการใช้ spider eye นั่นเองพอมันเชื่องแล้วเนี่ยมันจะคอยปกป้องเราจากแมงมุมนะครับโอเคมาลองดูกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมอาจจะเสกแมงมุมไว้ตรงนี้ไหนดูซินี่เป็นไงมันก็ช่วยโจมตีเลยครับหมายความว่าเรามีบอดี้การ์ดแล้วเวลาที่เราเจอแมงมุมเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวแล้วฮะแต่มันอาจจะดูแบบน่ากลัวหน่อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบแมลงอะไรเงี้ย และไอ้เจ้านี่ก็คือ Gallay ซึ่งเราจะเจอได้เนี่ยในถ้ำนี้นั่นเองครับซึ่งเวลาที่เราเจอมันใช่ไหมเราสามารถทำให้มันเชื่องได้นะครับโดยการใช้ glow berry นั่นเองซึ่งเวลาที่มันเชื่องเนี่ยมันก็จะตามเราไปในที่ที่มันมืดนะครับสมมติว่าเราลงเหมืองที่มืดมากๆเลยใช่ไหมคือจริงๆตัวนี้มันมืดนะครับนี่มันก็จะตามมาเลยแต่ว่าใน resource pack เนี่ยมันสว่างนั่นเองฮะนี่เป็นไงมีน้องๆคอยตามให้นะครับค่อนข้างน่ารักเลยนะเนี่ยการลงเหมืองของเราก็จะไม่เหงาอีกต่อไป และม็อบที่ผมกำลังขี่อยู่ตอนนี้มันมีชื่อว่าเลวิทานซึ่งมันเป็นม็อบที่แบบดูเหมือนจะเป็นม็อบดุร้ายใช่ไหมครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยไอ้ม็อบตัวนี้มันไม่ดุร้ายเลยคุณผู้ชมและเราเนี่ยยังสามารถขี่มันได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าลาวาร้อนๆใน Nether เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรเลยคุณผู้ชมนี่น้องชิวจัดนะครับโคตรชิวไอ้ดูหน้าตาใหม่ดิเป็นไงครับอารมณ์เหมือนแบบเป็นไดโนเสาร์ปะใน Nether ก็ได้นะและในน้ำปกติเนี่ยก็ได้เหมือนกันครับไหนลองใหม่ดิไปเพื่อนฟืบนี่ไปอย่างงี้แต่ว่าอาจจะหนาวนิดหน่อยนะครับแต่ก็ได้อยู่นั่นแหละเลวิทานลูกพ่อลุยเลยนี่ดูไปดูมามันคล้ายๆแบบลายเหมือนยีราฟปะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันมีไฟใช่ไหมแต่พอมันอยู่ในที่เย็นปุ๊บมันก็จะกลายเป็น obsidian นั่นเองแบบว่าเย็นตัวลงอะไรอย่างเงี้ยปรับสภาพได้นะฮะน่ารักจัดและเจ้าม็อบตัวนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า Road Runner ซึ่งมันจะเป็นม็อบที่วิ่งเร็วมากๆเลยนะครับเดี๋ยวดูความเร็วของมันนะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทีเดียวตายเลยเหรอซึ่งเห็นไหมมันจะวิ่งเร็วมากๆเลยครับไหนวิ่งโชว์ใหม่ดินี่เป็นไงประมาณนี้เลยเนื่องจากที่มันวิ่งเร็วมากๆเนี่ยเวลาที่เราฆ่าไปใช่ไหมครับเราก็จะได้มาเป็นเฮ้ยเดี๋ยวอยากวิ่งตามอ่ะเฮ้ยจ๋าผมจะสับมันได้ทันครับได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เออ นี่ การที่เราได้ขนนกมาเนี่ย เราสามารถ craft ต่อได้นะครับ กลายเป็นรองเท้า Road Runner Boot นั่นเอง ซึ่งเวลาที่เราใส่เข้าไปแล้ว โอ้โห คุณผู้ชมดูดิ เราจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยฮะ แบบว่าไวจะจัดอะไรอย่างเงี้ย ก็แน่นอนแหละเนาะ เจ้าของขนเนี่ยมันเร็วขนาดนี้นะครับ รองเท้ามันจะไม่เร็วได้ยังไง มันจะมี Easter egg ด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าเราตั้งชื่อมันว่ามีฟเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนสี กลายเป็นยังไงบ้างครับปุ๊บนี่ โอ้โห กลายเป็นสีฟ้าเลยว่ะ โคตรน่ารักนะครับเอ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชม รู้สึกถึงความเร็วที่เพิ่มขึ้นของมันหรือเปล่า นี่ กลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ เฮ้ยทำไมมันดูน่าโง่จังอะเอาใหม่ดิ นี่กลายเป็นมีมครับ โอ้โห ฝุ่นตลบเลย เฮ้ย มาจากการ์ตูนเรื่องไหนหรือเปล่าฮะ สุดยอดจัดคุณผู้ชม และเจ้านี่ก็คือจระเข้นั่นเอง ซึ่งมันเป็นม็อบที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยคุณผู้ชม เวลาที่มันเจอเราใช่ไหมครับ มันก็จะงับเรา และก็ลากลงไป เพื่อจบงานของมันนั่นเอง อุ้ยเดี๋ยวโอ้โห หมุนด้วยคุณผู้ชม speed เลยเราฮะ หมุนไปอีก โอ้ย แล้วผมจะตายหรือเปล่าเนี่ย ไม่ตายไม่ตาย อุ้ยหลุดมาก่อนครับ ดูดิ ดูร้ายจะจัดใช่ไหม แต่ว่ามันก็มีข้อดีนะครับ สมมติถ้าเราฆ่ามันได้เนี่ย มันจะ drop สิ่งที่เรียกว่าเกราะของมันนั่นเอง ซึ่งเกราะของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะทนทานเลยนะครับ ไหนลองใส่ให้ดูดิ นี่เป็นไง ก็จะเป็นชุดแบบเหมือนชุดลายพรางอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ และเรายังสามารถผสมพันธุ์มันได้นะครับ โดยการใช้เนื้อซอมบี้นั่นเอง นี่เดี๋ยวให้ดู ผสมพันธุ์กันนะครับฟืบและก็ออกมาเป็นไข่นะฮะ ซึ่งไข่นี้เนี่ย เวลาที่มันโตออกมาใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวเผลอเหยียบนี่ผมฆ่าลูกมันเหรอ เดี๋ยวให้ดูลูกมันนิดนึงนะครับ นี่จะเป็นตัวนี้เลย พอมันฟักออกจากไข่เนี่ย มันก็จะเป็นไอตัวจิ๋วเลยฮะ และวาฬตัวต่อไปก็คือวาฬเพชฌฆาตนั่นเองครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราอยู่ด้วยใช่ไหม เราจะได้เอฟเฟกต์นะครับ ออกก้าไม้นั่นเอง ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยมันจะทำให้เราตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วถ้าเราไปตีมันนะขออนุญาตนะ ขอตบสักตัวหน่อยครับ นี่อุ้ยเดี๋ยวมันก็จะโจมตีเรานั่นเองครับ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจนะฮะ แต่เจตนาเออ แล้วถ้าขึ้นมาบนบกเนี่ย ปลาที่น่ากลัวก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองครับ มันมีชื่อว่าเมา สมมุติว่าถ้ามันเจอตัวอะไรให้ขย้ำเนี่ย มันก็จะจัดการนั่นเองครับ อย่างเช่นตัวเรา โอ้โหเด้อลุมเขมือบงี้เลยเหรอ ก็มาดิวะ สมมุติถ้าเราฆ่ามันได้เนี่ย มันก็จะ drop ของด้วยนะฮะอุ้ยใจเย็นใจเย็นนี่ ต่อไปตัวหนึ่งแล้วครับ ได้มาเป็นฟินนะครับผม โอ้ฟินจริงๆเลย ซึ่งถ้าเรากินเข้าไปปุ๊บ ไม่ได้อะไรเลยฮะ โอ้โห และตัวต่อไปก็คือเอลนั่นเองครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างน่ากลัวนะ มันจะเป็นเหมือนแบบปลาเหรอ ปลาที่อยู่บนบกอะคุณผู้ชม ดูดิ โอ้โห ดูหน้ามันครับเฮ้ย มันปล่อยคลื่นอะไรด้วยเนี่ยกระเด็นเลยครับ แล้วถ้าเราไปตบล่ะ นี่ได้อยู่ได้อยู่ มาดิครับ อุ้ย ลมปากนะครับ กินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะเนี่ย อย่ามาทำแบบนี้กันได้ไหม อุ้ย ฉกแล้วคุณผู้ชม งับครับงับ เฮ้ยทำไมผมพูดว่าฉกวะ มันไม่ใช่งูซะหน่อย หรือมันใช่นะฮะ ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้กำลังจะตาย ถ้าผมฆ่ามันได้เนี่ย มันก็จะหดหายไปเลยนั่นเองครับ โอ้โห เออว่ะ แล้วพูดถึงเนี่ยเราไม่สามารถหนีมันได้นะ สมมติแบบเราจะหนีมันอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะตามเรามานั่นเองครับ นี่มุดดินตามมาครับผม โอ้โห เกินไปว่ะ และพูดถึงอย่างต่อไปเนี่ยมันก็คือสัตว์โลกน่ารักนะครับแมวน้ำนั่นเองซึ่งเจ้าแมวน้ำเนี่ยถ้าตามปกติก็คือแบบมันจะนอนอืดเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเราให้ปลามัน3ตัวเนี่ยพอมันรับไปใช่ไหมครับมันก็จะไปเอาของมาตอบแทนเรานั่นเองนี่กำลังว่ายลงไปแล้วครับน่ารักจะจัดซึ่งไหนดูสิมันจะเอาอะไรมาให้เรานะครับนี่กำลังขุดหาของเลยเฮ้ยเอาอะไรมาให้เราอ่ะขอดูหน่อยได้ไหมปึ๊บขุดหาอะไรสักอย่างใน gravel นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะรอด้านบนนะเพื่อนหุยเอามาให้แล้ว ไหนดูซิไหนดูซิเจ้าแมวน้ำสุดน่ารักนะครับมันไปขุดอะไรมาให้เราเนี่ย อ๋อนี่ไงเป็นแบบว่า clay นะครับผมอ๋อไปขุดเอา clay มาให้เหรอน่ารักจัด และเจ้าตัวนี้มันก็คือเจ้ากระต่ายนักสู้นั่นเองซึ่งมันมีชื่อว่าบันฟังเจสนะครับนี่เหมือนแบบเป็นปู่กระต่ายอะไรเงี้ยซึ่งวิธีการได้มันมานะครับก็คือเป็นกระต่ายใช่ไหมแล้วให้มันกินอันนี้เข้าไปครับนี่ <laughs> มันก็จะตัวโตขึ้นมานั่นเองเราสามารถเจอมันได้ตามธรรมชาติครับในไบโอมนี้นั่นเอง ไบโอมเกาะเห็ดนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันนะทำไม <laughs> ที่นี่เนี่ยเป็นเกาะเห็ดที่แบบอยู่ท่ามกลางน้ำแข็งฮะแปลกมากๆเลยและไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เราสามารถเอามันเป็นเพื่อนได้โดยการให้แครอทนั่นเองนี่ดูมันกินครับฟืบนี้โอ้โหหน้าตากวนใช้ได้เลยนะ อีกสักตัวแล้วกันเอาเป็นตัวนี้ครับปึ๊บให้มันกินเข้าไปเอาล่ะจงมาเป็นเพื่อนเราซะนะฮะและทีนี้เรามาดูตอนกลางคืนกันดีกว่า ซึ่งพอเป็นตอนกลางคืนใช่ไหมครับมันก็จะเปลี่ยนโหมดกลายเป็นโหมดนักสู้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าวางซอมบี้ไปครับนี่เห็นไหมโอ้โหคุณผู้ชมก็คือมันกระโดดเตะตายเลยอ่ะโคตรโหดนะครับดูดิอุ้ยโหดเกินคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลองเยอะกว่านี้อีกนะครับฟืบไหนดูสิกังฟูกระต่ายหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเตะกระเด็นไปหมดเลยครับโคตรโหดมีแค่3ตัวแต่ว่าเอาอยู่นะฮะนี่เป็นไงการที่เราได้มันมาเป็นพวกเนี่ยคือเรื่องที่ดีที่สุดแล้วแหละ และนี่คือ bald eagle หรือก็คือเหยี่ยวนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถทำให้มันเชื่องได้ด้วยน้ำมันปลานั่นเองโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับน้ำมันปลาจัดไปเพื่อนนี่หัวใจขึ้นแล้วนะครับและเราจะต้องใช้ถุงมือเนี่ย ในการจับมันนั่นเองครับสมมุติว่าเราจับมันมาแล้วใช่ไหมเราก็จะทำการคลิกซ้ายเพื่อใช้งานมันนั่นเองครับสมมุติว่าผมเนี่ยจะให้มันไปโจมตีม้าใช่ไหมก็คลิกซ้ายตรงม้าเลยครับและมันก็จะไปโจมตีนี่เป็นไงโคตรเดือดเลยครับแล้วก็สมมุติว่าตัวไหนดีวะหมีแล้วกันหมีแล้วกันเล็งไว้นะครับปล่อยไป เหยี่ยวของเรามันก็จะไปฉกหมีครับนี่ดูดิเป็นไง ห้าวจะจัดนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นแบบตัวเล็กๆเนี่ยมันอาจจะแบบหยิบขึ้นมาได้เลยนะ สมมุติว่าเป็นเจ้าไก่ตัวนี้ละกันนะครับไปเลยไหนดูซิมันจะทำไงครับนี่เป็นไงมันก็จะแบบหยิบขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็โจมตีได้นะฮะโคตรเจ๋ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวเรามั่งอุ้ยตายเลยฮะโหดจัด และในการผจญภัยในทะเลทรายของเรา เราอาจจะเจอไอ้ตัวนี้ได้ มันก็คือแคคเทมนั่นเอง ซึ่งมันก็จะเป็นน้อนตัวจิ๋วนะฮะ รูปร่างแบบว่ากระบองเพชรนั่นเอง และถ้าเราไปต่อยมันเนี่ย มันก็จะปาหอกมาเต็มเลย โอ้ใจเย็นครับใจเย็น ขอโทษครับ ใส่กรอบแป๊บหนึ่งนะ เอาล่ะ เหมือนเราเผลอแบบไปสร้างศัตรูพวกมันซะแล้วนะฮะ แล้วดูดิ มันลุมปาหอกมาเต็มเลย ซึ่งเก็บได้ปะวะ เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ แต่ถ้าเราฆ่ามันล่ะ ลองตบดูนะครับเฮ้ยชอฆ่ามันได้หรือเปล่านี่ ยังไม่ drop อะไรฮะ แล้วตัวนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ ผมจะตายแล้ว ขอฆ่ามันก่อนครับ เออ นี่ไง มันจะ drop มาเป็นแบบว่าหอกของแคคเทมนั่นเอง และเราสามารถใช้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอลองแบบไม่เป็นศัตรูกันได้ไหมอ่ะอุ้ย ยังไงก็ศัตรูเหรอ ผมอยากเอาของมาแลกอ่ะ เอาโทเทมมาแลกนะฮะ นี่ไงน้องแลกของแล้ว และเขาจะให้อะไรเรามาฮะปึ๊บ อุ้ย ได้มาเป็นหนังสือว่ะ ไหนลองแลกดิ ได้อะไรครับ ได้อะไร เอ้า เดินตัวปิวเลย เร็วเร็วแลกของอีก นี่ อันนี้ก็คือแบบสามารถแลกได้เรื่อยๆเลยนะฮะ หนังสืออีกแล้ว มีของที่ดีกว่านี้หรือเปล่า อ่ะเสกมาหลายตัวหน่อยแล้วกัน เหมือนว่าของที่แลกได้เนี่ย น่าจะมีแค่หนังสือนี้เลยครับ โอ้โห เหมือนกันหมดเลยนะ และหอกของเราเนี่ย มันสามารถนำมา enchant ได้นะครับ อ่ะอย่างนี้ก็จะเป็น sharpness ใช่ไหมนี่ เรียบร้อยเลย หอกเคลือบฮาคินะฮะ เดี๋ยวลองใช้ดูดิ ใส่มันเข้าไปครับ อุ้ย น้องน่าจะเจ็บนะฮะเนี่ย เอาของเขามาใช้แล้วก็ยังมาแทงเขาอีกนะครับ และคุณผู้ชมเคยมีชุดเกราะที่มันติดคำสาปไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นคำสาปที่แบบใส่แล้วถอดไม่ได้จนกว่าจะตาย และคำสาปที่ทำให้ไอเทมเนี่ย มันหายไปตอนที่เราตายนะครับ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่าเจ้าเห็ดตัวนี้เนี่ยมันสามารถลบล้างคำสาปได้ โดยที่เราจะต้องยื่นให้มันนั่นเองครับนี่ อันนี้คำสาปใช่ไหมยื่นไปครับ ตัวนี้ด้วย ยื่นไป น้องก็จะถืออยู่แป๊บหนึ่งนะครับ และทีนี้เนี่ยน้องก็จะล้างคำสาปให้เรานั่นเองเห็นไหมถึงแบบอายุการใช้งานมันจะลดไปบ้างนะครับ แต่ว่าคำสาปมันก็หายครับผม และยังไม่พอ เราสามารถใช้ bone meal เนี่ยทำให้น้องเชื่องได้นะครับนี่ จนกว่าหัวใจจะขึ้นนะ ซึ่งสามารถกดนั่งได้ด้วยครับผม น่ารักจัด และถ้าเราอยากพกพาน้องไปใช่ไหม เราสามารถ craft backpack ได้ โดยการที่เราเนี่ยใส่ backpack ไปก่อนนะครับ แล้วก็ยกน้องขึ้นมาแบบนี้นั่นเองโอ้โหน่ารักจะจัดคุณผู้ชม มีน้องตามเรามาด้วยนะฮะเวลาที่เราเดินทางเนี่ยวิตัวนี้น่ารักจริง และใน Nether เนี่ยเราสามารถเจอน้องตัวนี้ได้เหมือนกันเนี่ยครับผม แต่ว่าหน้าตาดูน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไม่เจออาจจะดีกว่าหรือเปล่า แล้วถ้าเป็นป่านี้ล่ะครับนี่ สีมันจะต่างไปด้วยนะครับ คือตาม biome ที่แบบมันเกิดเลยอะและเจ้านี่คือ Trickster ซึ่งไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยมันจะเป็นแบบว่านักมายากลนะครับ มันสามารถสลับตำแหน่งของมันได้กับม็อบที่มันต้องการ เดี๋ยวดูนะ สมมติว่ามันจะสลับกับตัวอะไรดีฟืบนี่ไล่มนต์กลับอันนี้นะฮะ และมันก็สามารถ warp ได้ อุ้ยเดี๋ยว แต่ตอนนี้มันโดนตบเลยครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะมาตอนที่มี raid นั่นเองครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมไม่อยากให้วุ่นวายก็เลยเสกแยกนะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลย และถ้าเราเนี่ยโดนสลับละฮะ ไหนลองสลับดูดิฮัลโหล เฮ้ยสลับเราหน่อยดินี่ไงนี่ไงกำลังจะโดนแล้วครับฟืบสลับครับผมเรียบร้อยโดนสลับที่แล้วฮะแล้วเราก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยเนี่ยโอ้โหน้ำหนักเยอะเหรอโอ้โหคุณผู้ชมดูตัวหนักจัดเลยอะและถ้าเราฆ่ามันได้นะครับมันก็จะมีรางวัลให้เราด้วยโอเคขอฆ่าก่อนสวัสดีครับนี่จะมี emerald กับโทเทมนั่นเองครับไอ้เจ้านี่เนี่ยมันจะมีหน้ากากของมันด้วยนะ ซึ่งมันก็คือหน้ากากนี้นั่นเองเวลาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเราสามารถล่องหนได้นะครับโอ้โหคือแบบหายแวบเลยอะแต่หน้าตาตอนแบบเราใส่หน้ากากเนี่ยมันก็ดูแปลกๆดีเหมือนกันนะฮะฟืบนี่หายตัวแบบหายวับเลยโคตรเท่เลยว่ะแบบนี้เนี่ยเราก็แอบย่องเข้าบ้านเพื่อนได้แล้วดิเฮ้ยใช้ได้เลยนะ และคุณผู้ชมเคยเห็น skeleton villager ไหมครับซึ่งหน้าตาเนี่ยมันก็จะเหมือนลุง villager เลยแต่ถ้าแบบเรากลายเป็นศัตรูของมันใช่ไหมมันจะถือหน้าไม้มาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ยิงเราโอ้โหใจเย็นนะครับอ้าวเฮ้ยยิงกันเองเหรอแบบนี้ก็สวยดิฮะยิงกันเองยิงกันเองนี่ครับเพียงแค่ผมเนี่ยยืนหลบนิดนึงเฮ้ยจ๋านี่ไงเรียบร้อยเลยฮะโอ้โหไม่ไหวว่ะทำไมยิงกันเองแบบนี้เนี่ยและเวลาที่เราฆ่ามันได้นะครับมันมีโอกาสที่มันจะ drop crossbow ของมันด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่เจอครับเอาใหม่เสกเยอะๆแล้วก็ลองตบดูครับปุ๊บ crossbow drop หรือเปล่าโหคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยมันก็หลายตัวแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ drop เลยว่ะแสดงว่าโอกาสในการจะ drop crossbow เนี่ยค่อนข้างน้อยเลยนะครับแต่ว่ากระดูกกับลูกธนูเนี่ยก็คือ drop ทุกรอบเลยฮะ และม็อบสุดน่ารักตัวนี้มันมีชื่อว่าลิลลี่แทดซึ่งมันจะเป็นตัวที่แบบเหมือนดอกบัวที่มีชีวิตหรือเปล่าวะและเราสามารถใช้ shears เนี่ยในการตัดตรงนี้ออกมาได้นะครับมันจะเป็นดอกของมันนั่นเองและเวลาที่เรากินไปเนี่ยมันจะช่วยฮิวให้เราฮะโอเคเดี๋ยวลองเจ็บดูนะลงมานิดนึงนี่เจ็บจัดเลยครับพอกินเข้าไปปุ๊บนี้มันก็จะเพิ่มเลือดให้เรานั่นเองตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นสีเหลืองนะเอ้าทำไมไหลไปนู่นเลยอ่ะขอกินหน่อยครับนี่เป็นดอกของมันนะฮะกินเข้าไปก็จะเพิ่มเลือดคือน้องแบบทั้งน่ารักอ่ะแล้วก็มีประโยชน์ต่อเราด้วยนะครับสุดยอดเลยและม็อบตัวนี้มันก็มีชื่อว่า Anvil นั่นเองก็มันก็คือวาฬนั่นแหละฮะแต่มันเป็นวาฬที่แบบอยู่ใน The End นั่นเองคุณผู้ชมและลอยอยู่บนอากาศนะครับนี่สีก็จะเป็นแบบม่วงๆแบบนี้เลยนะและเราสามารถใช้ chorus fruit เนี่ยให้ของกินมันได้นะครับจนกว่ามันจะเชื่องนั่นเองและพอมันเชื่องเนี่ยเราสามารถขี่มันได้คุณผู้ชมนี่ใส่ saddle นะครับแล้วก็ขี่ไปเลยเป็นไงล่ะฮะโอ้โหถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบโคตรเท่เลยอะบินอยู่บน The End ได้เนี่ยใครจะไม่ชอบล่ะครับนี่บินขึ้นมาบนนี้เลยและเราก็จะแวะเอาของได้เลยนะครับเป็นไงสัตว์เลี้ยงของเรา และคุณผู้ชมเคยคิดไหมครับว่าถ้า creeper กับซอมบี้มันรวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นยังไงฮะนั่นก็คือ Creepy นั่นเองคุณผู้ชมนี่ไอ้เจ้าตัวนี้เลยซึ่งถามว่าเหมือนยังไงใช่ไหมเดี๋ยวลองแบบเป็น survival ดูนะครับมันก็จะไล่เราแบบเหมือนซอมบี้วิ่งไล่เราเลยอะและเวลามันระเบิดนะฮะนี่อ่ะลองดูแล้วกันเนาะมันก็จะบึ้มไปแบบนี้เลยนะฮะคือแบบเอาง่ายๆตามปกติเนี่ย creeper มันจะวิ่งช้าใช่ไหมล่ะแต่ว่าพอมันรวมกับซอมบี้เนี่ยมันก็จะเป็น creeper ที่วิ่งเร็วนั่นเองครับและพอมันตายเนี่ยเราจะได้ของสิ่งนี้มานั่นก็คือ creeper spawn นะครับก็คือสามารถเสกมันมาได้นั่นแหละซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นลูกน้องเรานะครับ summon chicken นะครับไหนดูซิจะโดนระเบิดหรือเปล่าต่อยไปครับปึ๊บนี่ไงมาแล้วครับผมลูกสมุนเรามันก็จะไปตามระเบิดแบบนี้เลยนะฮะ และถ้าคุณผู้ชมเข้าป่าแล้วเจอไอ้ตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้วิ่งหนีเลยนะครับถามว่าทำไมใช่ไหมเดี๋ยวรู้เลยมาคือมันเนี่ยจะมีพลังนะครับในการบอกว่าเสกพืชมาฆ่าเรานั่นเองดูดิโอ้โหเพียบเลยคุณผู้ชมเฮ้ยแล้วเราจะหนียังไงครับเนี่ยอุ้ยโดนขังโดนขังอุ้ยเกินไปว่ะดูดิอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่วันนี้ต้องหนีครับผมโอ้โหแล้วยิ่งมันเยอะเนี่ยมันก็จะมีแบบพลังเวทขึ้นมาเยอะเลยครับโอ้ยโดนพืชแทงเกินไปว่ะคุณผู้ชมแค่3ตัวนี่คือเอาเรื่องแล้วนะเราไม่ควรจะยุ่งกับมันที่สุดแล้วนะฮะและเจ้าม็อบตัวนี้เนี่ยมันก็จะมาเพิ่มความยากให้กับ raid ของเรานั่นเองซึ่งมันจะเหมือน Pillager ใช่ไหมหน้าตาเนี่ยแต่ว่ารูปร่างนี่ก็จะ The Hulk เลยนะครับแล้วก็ถือค้อนเอาไว้ไหนลองดูสิมันจะโหดแค่ไหนครับอุ้ยคุณผู้ชมนี่สับมาแล้วแต่ว่าสับไม่โดนดิฮะสับไม่โดนแล้วยังไงล่ะครับนี่ตบคืนได้เอ้ยช้าอุ้ยโอ้โหโดนแล้วบินได้เลยคุณผู้ชมใจเย็นครับซึ่งปกติเนี่ยมันจะมาใน raid นั่นเองครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยขอแค่ตัวเดียวพอไม่งั้นมันจะตึงมือนะฮะอุ้ยใจเย็นดิครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยจังหวะไม่ค่อยยากนะครับนี่คุณผู้ชมจังหวะนี้เลยกระโดดสับใช่ไหมถอยนะครับกระโดดสับแล้วก็ถอย และพอเราวนลูปไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็น่าจะตายไปเองแหละครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าถึกมากๆนะครับอุ้ยเดี๋ยวมันจะตายหรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่ไงมีบอกว่าตาช้ำอยู่นะฮะแต่ก็ถึกเกินขออนุญาตใช้พลัง strength นะครับต่อไปมันจะตายหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมและนี่คือเอฟเฟกต์ตอนมันตายนะฮะตายโคตรยากเลย และนี่ก็คือเยติของเรานั่นเองซึ่งหน้าตาแบบตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะฮะและเราสามารถให้แตงโมกับมันได้นี่มันก็จะกินไปครับผมเป็นอะไรที่แบบน่ารักเหมือนกันนะเยติกินแตงโมอะไรอย่างเงี้ยแล้วยังไม่พอครับถ้าเราแบบใช้ sweet berry เนี่ยในการผสมพันธุ์ใช่ไหมมันก็จะเกิดมาเป็นเยติจิ๋วนั่นเองครับโอ้โหน่ารักอะดูดิเยติตัวเล็กมันก็แค่นี้เองนะฮะเฮ้ยตัวนี้มันจะน่ารักเกินไปหรือเปล่าขอเห็นหน้าหน่อยได้ไหมนี่ให้มันกินไหมครับน้องน้องดันออกมาก่อนนี่น่ารักสุดในเกมแล้วมั้งเนี่ยเยติจิ๋ว และสิ่งมีชีวิตสุดน่ารักพวกนี้มันก็คือ lizard นั่นเองซึ่ง lizard ของเราเนี่ยมีสีแบบว่าหลายสีมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีธรรมดาสีแบบไฟหน่อยนะฮะสีเขียวสีฟ้าๆแล้วก็แบบเป็นเห็ดอะและไอ้เจ้านี่เนี่ยเราสามารถเอาแอปเปิลสไลด์นะครับมาให้มันกินได้นั่นเองนี่เฮ้ยมันจะฟิวชั่นกันหรือเปล่าวะเฮ้ยเรียบร้อยเลยฮะมันก็จะวางไข่นั่นเองนี่มันจะเป็นไข่แบบนี้ใช่ไหมฮะและเดี๋ยวมันก็จะโตครับผมและไอ้เจ้าตัวนี้มันก็คือตัวนาคนั่นเองฮะซึ่งเจ้านี่เนี่ยมันคือนักล่าไข่มุกนั่นเองถ้าเราเอาหอยไปให้มันแบบแทะเล่นใช่ไหมมันก็จะแทะไปอย่างนั้นเลยฮะแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะไม่เจอนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอแบบว่าไข่มุกหรือเปล่านี่ให้หมดทุกตัวเลยครับได้มั่งไหมนะฮะอุ้ยมีลูกด้วยนะครับผมคือแบบเป็นการผสมพันธุ์ไปในตัวเลยอะแต่ผมแค่จะให้แท้ไงมีไข่มุกบ้างไหมอุ้ยนี่ไงได้มาแล้วมันก็จะเป็นแบบว่าโพรนั่นเองฮะและไข่มุกที่ได้มาเนี่ยเราสามารถนำมาคราฟเป็นสร้อยคอได้นั่นเองครับผมเป็นไงโคตรเจ๋งเลย ซึ่งตามปกติเนี่ย iron golem มันก็จะช่วยปกป้องเราใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้านี่ล่ะ plank golem นั่นเอง ซึ่งมันก็จะเป็นแบบ golem ไม้นะครับ ที่จะช่วยปกป้องเรา เดี๋ยวลองแบบนี้ดีกว่านี่ มี hut เยอะๆใช่ไหมฮะ เราก็จะวางน้อง golem ไปเลย ไหนดูซิน้องจะทำอะไรบ้างนะครับ นี่ มันจะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวนะฮะ น้องก็จะมาช่วยปกป้องเราแต่ว่ามันก็สู้ได้แค่นั้นแหละฮะ คือแบบน้องก็ตัวแค่เนี้ย ซึ่งมันจะมาจาก Minecraft Legends นะครับ อยากให้เพิ่มมาในเกมจริงมากเลยนะ และเจ้านี่ก็คือ Void Worm ซึ่งมันก็คือหนอนแห่งอวกาศนั่นเองครับ ดูจากสีนี่คือแบบรู้เลยอะแฟนตาซีจัดๆนะครับ และการที่เราจะฆ่ามันเนี่ย เราจะต้องตบตรงหัวมันนั่นเอง หรือว่าจะยิงธนูก็ได้นะครับ มาลองกันหน่อย ยิงธนูไปครับ อุ้ยไม่โดนเฮ้ยยิงยากเหมือนกันนะเนี่ย ให้มันโดนหัว ยิงเข้าไปครับ ขอพลังซะหน่อยละกันว่ะ เฮ้ย มันเปิดประตู warp อ่ะคุณผู้ชม warp ได้เหรอฮะ warp ได้เหรอ นี่ตบไปเลยครับ เรียบร้อย ตายกลางประตู warp ไปเลยฮะ และมันก็จะมีของข้างในนะครับ นี่เราสามารถเก็บมาได้ และถามว่าของอันนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้ใช่ไหม เราก็สามารถนำมา craft เป็นที่ขุดนั่นเองครับ และที่ขุดนี้มันพิเศษยังไงเนี่ย มา เรามาลองขุดกันดูดีกว่าครับ นี่เห็นไหม ผมกำลังขุดประตูมิติอยู่ และถ้าเราขุดเสร็จเนี่ย ประตูมิติมันก็จะเปิดออกนั่นเองครับ โอ้โห โคตรเท่เลย ไหนลองเข้าไปดูดิ ฟืบ warp ไปที่ไหน เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย warp มาไปอมหิมะเหรอ แล้วกระโดดกลับได้ไหมครับ ปึ๊บ นี่กระโดดกลับมาได้เหมือนกัน คล้ายๆปืน portal เลยอะที่เปิดปิดมิติได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันก็จะปิดไปอยู่ดีครับผม ก็ต้องมานั่งขุดใหม่อะไรเงี้ยเฮ้ยแต่มันก็เท่นะ ขุดอากาศได้คุณผู้ชม และหมุนตามทิศทางด้วยเหรอ โอ้โห เท่จัด และถ้าเราดำดิ่งลงมาในทะเล เราก็จะเจอเป็นปลาหมึกยักษ์นั่นเองครับ ซึ่งไอ้เจ้านี่เนี่ย ถ้าเทียบไซส์กับปลาหมึกธรรมดาแล้วใช่ไหมโอ้โห ใหญ่จริงๆด้วยนะฮะ ไหนดูซิมันจะทำอะไรเราหรือเปล่า ขอตบหนึ่งทีครับ เฮ้ยจัดไป โอ้โหคุณผู้ชม เรากำลังโดนหนีบเหรอ โอ้โห เกินไปว่ะคุณผู้ชมดูมันหนีบเราดิ ตายเลยฮะ และเจ้าพวกนี้ก็คือนกนางนวลนั่นเองครับ ซึ่งหน้าตาเนี่ยมันก็ดูน่ารักอยู่หรอก แต่ว่ามันจะชอบขโมยของเราเนี่ยสิ สมมติว่าแบบเราเผลอทำของตกเนี่ย มันก็จะรีบฉกไปเลยนะฮะ โอ้ดูดิคุณผู้ชม โยนไว้ไม่ได้เลยอ่ะฟืบนี่แย่งกันหมดฮะ และถ้าเราแบบลองไปต่อยมันดูล่ะทำไรปะวะ อ๋อไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร มันแค่ก่อกวนเราเฉยๆนะฮะทำของตกนี่ไม่ได้เลย ยึดไปหมด และนี่ก็คือปลาดุกในเกม Minecraft ซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยค่อนข้างน่ารักเลยนะฮะ แล้วบอกเลยว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมีประโยชน์สุดๆ เพราะมันสามารถเก็บของให้เราได้นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าปลาดุกใช่ไหม มันจะมีทั้งหมด 3 ไซส์นะฮะ เริ่มจาก small ก็จะเป็นไซส์นี้เลย อันนี้ก็จะเป็น medium นะครับ แล้วก็ไซส์ large นั่นเองอ่ะ ซึ่งแต่ละไซส์เนี่ยมันต่างกันยังไงใช่ไหม เริ่มจากไซส์แรกเลยแล้วกันฮะ ไซส์ small เนี่ยมันจะเก็บของได้ 3 อย่างนั่นเอง ปึ๊บนี่มันจะกินเข้าไปใช่ไหม อีก 2 อีก 2 เก็บเข้าไปดิเพื่อน เออ นี่ไงดูดเข้าไป และอันที่ 3 นะครับฟึบนี่ แล้วพอเราต่อยเนี่ยมันก็จะขายของออกมานั่นเอง และอย่างต่อไปฮะ size medium ซึ่งไซส์นี้มันสามารถ stack ของได้ถึง 9 อย่างเลยครับ ก็คือแบบสมมติเป็นดาบนี้เนี่ยมันสามารถซวบได้ถึง 9 อันเลยอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะฟืบมันจะซวบหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงขึ้นมาแล้วนะฮะฟืบซวบเข้าไปหมดหรือเปล่านะครับอุ้ยมันเอาไปไม่หมดอ่ะ แต่ว่ามันสามารถกินได้ถึง 9 อันเลย และอย่างสุดท้ายคือไซส์ใหญ่นั่นเองครับ ซึ่งในไซส์นี้เนี่ยมันสามารถกินม็อบได้ทั้งตัวเลยนะ โอเค เรามาดูดีกว่า ว่าน้องไก่ตัวนี้เนี่ยมันจะรอดไปหรือเปล่านะครับอุ้ยนี่ไงคุณผู้ชมมันโดนกินไปแล้วครับ เห็นปะฟืบแล้วพอเราต่อยมันเนี่ยมันก็จะปล่อยออกมานั่นเองครับ แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ นั่นก็คือไอตัวที่มันกินไปแล้วใช่ไหมเราสามารถตักมันเข้าถังนะครับ โดยที่แบบมันยังกินอยู่ได้อะและหมายความว่าเราสามารถแบบใช้มันเป็นที่เก็บของได้นั่นเองฮะ นี่เป็นไงเจ๋งจริง และนอกจากปลาดุกเนี่ย มันก็ยังมี lobster นะครับ ซึ่ง lobster เนี่ยมันมีหลาย ๆ สีมาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะครับ สีเหลืองหรือว่าสีฟ้า และมันยังมีสีครึ่งนึงอีกฮะโทโดโรกิปะเนี่ย ซึ่งเห็นว่ามันสวยงามแบบนี้เนี่ย แต่ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะ เป็นอะไรที่แบบน่าเศร้าสุด ๆ และนี่ก็คือกุ้งทะเลนั่นเอง ซึ่งมันก็จะมีสีแปลกๆนิดนึงนะฮะ แต่ว่าไอ้เจ้ากุ้งตัวนี้เนี่ย มันก็ทำประโยชน์ให้กับเราได้นะ โดยการที่อย่างแรกเนี่ย เราจะต้องทำให้มันเชื่องนั่นเอง โดยการให้ปลามันกินครับฟืบให้มันกินไปนี่ สมมติว่ามันกินแล้วใช่ไหม สมมติว่าผมอยากให้มันขุดบล็อกนี้แล้วกันนี่ จะเป็นปะการังสีน้ำเงินนะครับ เพียงแค่เรามาหาที่มันก่อน ปรับเป็น breaking block นะครับ แล้วก็ให้มันไปนั่นเอง นี่ตอนนี้เนี่ยมันจะถือไปแล้วใช่ไหม แล้วมันก็ทำลายบล็อกให้เรานั่นเองครับ นี่เป็นไง โคตรน่ารักครับผมหุยน่ารักจริงเลยเนี่ย โอเคครับ และนี่ก็คือม็อบที่โมแจงเนี่ยควรเพิ่มเข้ามาในเกมนั่นเอง ซึ่งสมมติถ้ามันเพิ่มเข้ามาจริงๆใช่ไหมเกมของเราคงมีชีวิตชีวาขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะฮะ หรือถ้าใครทนไม่ไหวเนี่ยก็ลง mod ไปได้เลยครับ และสำหรับอย่างสุดท้ายเลย อันนี้ก็จะเป็นคลิปก่อนปีใหม่ใช่ไหมฮะ ผมก็อยากจะบอกทุกคนว่า ขอให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยมีความสุขกันมากๆเลยนะฮะ และขอให้ปีหน้าเป็นปีที่สดใส และก็อย่าลืมดูคลิปผมเยอะๆนะฮะ จะได้ยิ้มได้เยอะๆนั่นเอง และก็สำหรับวันนี้เราก็คงมีเพียงเท่านี้ฮะ ไว้เจอกันปีหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม